บอกเลยว่า อันนี้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะ อันนี้แรงหน่อย
อืม
คือคนเล่นฟ้าสมัยนี้สมัยก่อนไม่เหมือนกัน ในสมัยก่อนเนี่ย ผมบอกอะผมเคยเล่าให้ฟังหลายไลฟ์แล้วว่าสีฟ้าจะเป็นสีที่รุ่งไปน้อยที่สุด ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ใช่
ไม่ค่อยได้เอ็กแรฉลาดฉลาด
มันค่อนข้างเบา
ซึ่งคนที่เล่นสีฟ้าส่วนใหญ่สมัยนู้นก็คือหนึ่งชอบจริงๆ กับสองของมันถูก
อืม
ผมเป็นอย่างที่สองสภาพตามตรงของมันถูกจริง
ของมันถูก อืม
แล้วถูกก่อนไง แล้วเราค่อยมา research ว่าเล่นอะไร
อืมฮึ
เล่นถูกไปถูกมาแพง เพราะว่าเราอยากจะทำตัวนี้ให้เล่นได้
แพง
ช่วงชีวิตก่อนเข้า Burning Soul อ่ะเป็นช่วงชีวิตที่สีฟ้าลำบากมาก
ต้องมี
แล้วก็พอเข้ามาสู่ช่วงเนี้ยช่วงที่แบบเด็ก gen หลังๆ ช่วงที่มี TCG PlayGround มีเพจนู่นเพจนี่ขึ้นมา สีฟ้ามันงงเง่าขึ้นทุกภาคทุกภาค
That was easy.
หรือถ้าพูดให้ชัดคือตั้งแต่มี Double O มา
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบความเก่าและความคลาสสิกของสีฟ้า มันหายไป มันเป็นฟ้า gen ใหม่ที่แบบ
ปิดแรงมี advantage สูง
ก็มึงไม่ต้องคิดอะไรเลย ถ้าผมเป็น card designer อยากให้ฟ้าเก่งทำไง มึงเอา Double O ตั้งเลย
แล้วก็ copy paste
แล้วก็ copy paste เปลี่ยนเทคเปลี่ยนเผ่าเก่ง
เปลี่ยนชื่อ อืม
หรือมีใครเถียง Double O ไม่เก่ง มึงแชทมาเลย
อืมตอนนี้ก็ยังเป็น top meta ของสาย collabo อยู่
ใช่ ซึ่งมันเก่งเว้ย กูไม่เถียง คือมันเป็นสีฟ้าแบบโอ้ว้าว เล่น Battle มาจะ10 ปีเหี้ยเอ้ย เก่งจัง แล้วแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนคนมาถามผมอยากเล่น BS ญี่ปุ่น อยากเล่นสีอะไร เล่นสีฟ้าผมบอกมึงกลับบ้านไป ไม่ต้องเล่น เอาตังค์กินขนมเถอะ จริง เหมือนเงินมาโยนทิ้งอ่ะ
อืมแต่ตอนนี้
คือคนพวกนั้นก็จะแบบสีฟ้าเท่ ถ้าเป็นตอนนี้เหรอ อยากเล่นสีฟ้า ก็เล่นดิ ก็ง่ายดี ก็เล่น อยากเล่นก็เล่น ผมเป็นผู้ใช้สีฟ้านะครับ มึงเหมือนเล่นแวนการ์ดอ่ะ มึงเล่น Shadow Paladin อ่ะ
อืม
เคยเห็นมีมไหม
อืม
มีมเก่าอ่ะ เมื่อก่อนคือแบบ Player Shadow โอ้โห Shadow ก็เล่นยากนะ ไม่ได้ง่าย
อืม อืม
ยุค Limit Break มา คาเรซงคาเรซอนมา คนพวกนั้นอ่ะ เรียกว่าตัวเองว่าเป็นแบบเป็นผู้เล่น Shadow อ่ะ ผมโอเค
อืม
แต่มันจะมีช่วงท้ายๆก่อนภาคจีจะจบ ผมเป็นโปร Shadow Paladin ครับ ผมเล่นรัว กูล้างมือเลย ถ้าจับมือกับมัน เหมือนกัน สีฟ้าภาพเดียวกัน
อืม
แรงนิดนึงนะ แต่ใช้วิจารณญาณ จริงไม่จริงก็ดีเบตกัน ผมรับความเห็นต่าง
ครับ
กันมาได้เลย